สังเกตปลาแลนก่อน
เย็นเย็นเย็น
อิหยังอ่ะถ่ายคลิปบ่
ถ่ายคลิป สาวซื้อขาตั้งกล้องมาให้ ลูกโตนอีแมว บ่เอาไว้ใกล้น้ำ ท่านเลยห้าวอยู่ปะไง คือว่าเฒ่าๆปลาตัวนี้ไหม น้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำมันขึ้น เดี๋ยวก็อันยามโทรศัพท์แหม ก็จะเอาไปไว้หัน เอาว่านเขาหันละเอา เขามาวันนั้นมันแห้งเนาะอ่ะ มาวันนี้น้ำขึ้น ได้เลีย บ่คือก็ย้ายหม่องตัว อืม ว่าอีกจักหน่อยบ่คือเฮาก็ย้ายไปบ้านงิ้ว <laughs> ฟังเสียงเศร้านั่นแหละ <laughs> มามามา เลี้ยงใหญ่บ่ใหญ่ก็เลี้ยงจนเขามีครอบครัวแล้วล่ะลูกนั่นได้ส่ำใดก็อิ่มดอกปลานั่น เนาะพ่อใหญ่ ก็ยังว่าบ่อยากซื้ออยากหา อยากหว่านแห <laughs> ป่าหม่องนี้บ่คือเฮาก็ย้ายไปหม่องใหม่ ขึ้นไปนี่เลยแม่ยายนาง หม่องนี้อันพวกหลานมามื้อนั้นมันอั่น แห้งเลยพ่อใหญ่น้ำไหล เออหมู่นี้บ่มีน้ำเลยมันแห้งลงมาหมดเด่น พ่อใหญ่ทอนหว่านอยู่นี่ละบาทหนึงโอ้ยขาวอากลากเลย อืมอันนี้เขาตันสงสัยเขาปิดน้ำคือไดบ่ หมวก เดินดีๆนะ น้ำมูลมันขึ้นอีกแล้ว
แหลงแหหางเนาะก็ต้องไปต้มน้ำมันก็ไปขาย
<laughs> แมน หมวกอ้อยๆน่ะหมวกป้าแก้วแล้วนั่น หมวกป้าแก้วซะเลยแหละ
หามือลงภาคคนนี้ก็เรียกว่า บ้านสิพาไปพูนไปบ้าน
แม่ไปแท้แล้วพ่อใหญ่มา
พูดน่ะ กินน้ำ